รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
นี่ถ่ายหรือยัง อีบ้าจะถ่ายทำไมตอนนี้
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการเที่ยวโลกแตกนะคะดิฉันเอ่อจริงๆพิธีกรนอกสถานที่นะคะตอนนี้
ปลาหมึกว่ะ
เรามีของอยู่ในมือของเรานะคะ เป็นซอง talent show ของ Four Slash One ค่ะเราจะมาเปิดดูอ่ะซองกูไปไหนเนี่ยไอ้เนี่ย
เฮมเฮม
ตอนนี้นะคะเราจะเปิดดูกันนะคะว่าในซองนี้มีอะไรนะคะ นี่นะคะอ่าฮะ Thanks God you're here นะคะ M โฟร์ slash หนึ่ง สรุปนะคะแปลคำคร่าวๆก็คือว่าจะมีคนที่เดินเข้ามานะคะ แล้วก็ค้นพบว่าแฟนตัวเองเนี่ยนะคะเป็นกิ๊กค่ะนอกใจค่ะ แล้วเราก็ต้องแบบให้เขายอมรับให้ได้ว่าเขาอะค่ะเป็นนอกใจจริงๆเด็ด
ผักเบี้ย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป วันนี้เราจะไปแหลมผักเบี้ยนะคะ เพชรบุรีค่ะนี่คือเพื่อนๆที่กำลังจะออกเดินทางนะคะ ขอเพชรกล้องหน่อยค่ะ นี่นะคะนี่ ดูคนนี้นะคะ นี่ความสวยงามของน้องเนวหันมาทางนี้ด้วยค่ะอย่าโลกส่วนตัวมองมองกล้องนิดนึงนิดนึง
อย่าโลกส่วนตัว
มองหน่อยมองหน่อยมองกล้องหน่อยน้องมิ้นนี่ที่หนึ่งหันมามองกล้อง หันไปเลยค่ะน้องฟ้าค่ะตอนนี้น้องเหนือเพื่อนที่หนึ่งตัวเอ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 งหันมอง
อะไร ไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยน้องก้อยค่ะมองกล้องหน่อยค่ะ ตัวเองตัวเองยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่อันนี้พิธีกรประจำเหรอ ลืมไปแล้วพิธีกรต้องหาที่ค่ะ
หันไปน้องเพชรใช่ไหมคะน้องเพชรค่ะนี่ พี่โก้นะพี่โก้พี่โก้
โคตรดำเลย จริง
ไม่หันไปหาซันหน่อยอย่าลืม
รายการนี่รายการอะไรครับนี่รายการอะไรครับ
เที่ยวโลกแตก
โลกแตกเพราะแกเหรอวะ
หันไปค่ะหาพี่ไม้นะคะพี่ไม้ผอมลงหรือเปล่าดูพี่เอ็มค่ะ หันไปน้องเจมส์เจมส์เจมส์มองกล้องหน่อย
จำแค่อย่างเงี้ย
เอาเต้ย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 มองกล้องเห็นเต้ยปะ แชมป์มองกล้อง บายด้วย บ๊ายบายแกต้องเห็นหน้าแกด้วย
ไม่ไม่ไม่
หันมาแก
ไม่ไม่
ตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ได้ไหมตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกเพื่อนๆกันนะคะ ว่ามาค่ะ English Camp ครั้งนี้รู้สึกไงบ้างนะคะแขกรับเชิญของเรานะคะมาจากห้องสี่ทับสองค่ะสี่ทับสองเออ ค่ะพิมค่ะแขกรับเชิญค่ะ
จริงจริงหายใจหายใจทางไหนเนี่ย
Fucking มากค่ะ fucking เลนมากค่ะ
หายใจหายใจยังไงวะเนี่ย
เอามาค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนแขกรับเชิญค่ะ แขกรับเชิญเราจะเป็นใครดีคะคนนี้เลยกันค่ะ จ๋าค่ะจ๋าจ๋าตามมาเลยค่ะ เออคุณจ๋าคะเราจะขอสัมภาษณ์นิดนึงจะได้ไหมคะ
ฮะ
ไม่แกต้องเรียบร้อยมามา English ครั้งนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะ
I feel really so excited.
ภาษาไทยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ English Camp ชื่อก็บอกอยู่คุณจะเอาภาษาไทยได้ไง ลาว
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
อ๋อเราได้แบบวางแผนแล้วไว้หรือเปล่าคะว่าจะไปทำอะไรบ้าง
เออก็วางแผนว่าเราจะมาตักตวงความรู้ให้มากที่สุดนะคะ
โอ๊ยมาตักตวงความรู้แล้วทำไมกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่จังคะ
เราก็ต้องมีขนมกินระหว่างที่เราจะตักตวงความรู้กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
อ๋อนี่เขาเรียกว่ากินแบบมีหลักการนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ครั้งหน้ากับพิธีกรภาคสนามจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
จบสิคะจบได้แล้ว